สวัสดีครับพี่น้อง ตอนเช้านะครับ สงครามรถมาแล้วครับ สวัสดีเช้าๆ ในเมืองหินอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง โอ้ จอดกันเต็มเลย มารอเอาหินนะครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี ใครดูอยู่นะมูนี่ โอ้ รถหลายครับพี่น้องเอ้ย ทั้งรถจีน รถอิหยังเต็มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ ทุกท่าน ท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ มาสวัสดีตอนเช้าซื่อๆ พี่น้อง ไปแล้วเด้อ สวัสดีครับ ส่ำนี้ละ อยากถ่ายเบิ่งซื่อๆ ดอก โอ้ เช้าแห่งความวุ่นวายนะพี่น้องนะ เช้านี้วุ่นวายครับ รถหลาย แต่ว่ารถเจาะ รถ 10 ล้อนะครับ แล่นมาเอาหินกัน หิน หินจ้า หิน โอ้ ดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย ฟ้าวกันแล้ว เท่ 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 คนไทยก็นั่งอยู่นี่นะ นอกหัว เต็มเลย